ทำคลิป reaction คลิป reaction ของเก่าๆของสลาวิกนะครับ อืม เราจะมาช่องช่องแรกนะครับ ช่อง กวนจริงๆ อ่ะพร้อมดูนะครับ เฮ้ย โกงอะไรมันพอดี เดี๋ยวคนฟัง เรานะ
เฮ้ย นาย เรามิกซี่แม็กกันแล้วนะ คือมิกซี่แม็กกัน
อ่า เมื่อกี้มีโทรศัพท์แบตหมดครับ แบตแดงจะหมด แต่ยังมีตังค์
ปุ้ง ว้าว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  ว้าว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 จะพอสักที
ไอ้ปัญญาอ่อนเลย
เฮ้ย ตื่นได้แล้ว เอาอะไรเหรอ
กี่ทีเนี่ย ดูคลิปปัญญาอ่อน
คุณฮิบิกิ คุณฮิบิกิ จะได้สติแล้วนะ เนี่ย
คลิปพิกิ คลิปพิกิเหรอ ฮะ เป็นละครเลย
Ultimate Form
อ๋อที่เป็นฟอร์ม น่า
ทุเรศจัด
อ่า
โอ้เข้าฉากอ่ะ เอามามา
อืมจะจบมั้ยเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวกับหัว <laughs> เหยื่อปีศาจ
เออ
ล่างปีศาจแล้ว
ดูคุบุกิอยู่
กลายเป็นร่างปีศาจแล้ว
คิบิกิ
เฮ้ยเนื้อเฮ้ยเนื้อนั่นเนื้อใครอ่ะกินดีกว่าเอา หน้าหลุดอีกแล้วไททานิกไฟ ไททานิกกันไหมตึ้ง อืม
ปัญญาอ่อนอ่ะ
ตืดตืด
ฟันเปลี่ยนสีเลยเนี่ย
จบ
ยีรีแอคที่โคตรมืดสุด
ตอนแรก อ๋อหน้าหลุดอีกแล้ว
ปัญญาอ่อนอ่ะ ดูคลิปอื่นนะครับ เฮ้ย
ฉันคือวาดไวเดอร์ตกมันตกมัน
เฮ้ย อันนี้ อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอา อันเนี้ยไปดูเอง เดี๋ยวทิ้งลิงก์ช่องให้
วัน ต่อไม้ไฟ
เฮ้ย มันข้ามมาแล้วอะ
จอมแบงกาย
เดี๋ยวนะครับ
สวัสดีครับเรากำลังจะมารีวิว สื่อซอมบี้ไขปริศนาสโลกน่ารู้ อันนี้ก็คือคลิปแรกถ่ายถ่ายหนังสือนะ แล้วเราก็จะเปิดอ่านกัน
คลิปแรกคลิปสุดท้ายของถ่ายหนังสือ
นอนดีกว่า ของพี่ผม
วันเล็บ
อันเก่ามากเลย แนะนำตัวกันนะ ผักกาด ดอกทันตะวัน
ข้ามไปเลยข้ามไปเลย
วอนัท เอฟจอมเพียร
ข้ามไปเลยข้ามไปเลย เรียนเรื่องไว้ก่อน
สี่ สี่
โอ้โห เฮ้ยสนดู
เจ้าหมาตัวนั้นช่าง ไม่มีมารยาท
ไม่รู้นี่เขาเข้าห้องน้ำอยู่
เอาเสียเลยทำไมไปถึงไปฉี่รถ
<laughs> พัดลมมัน
เสาไฟฟ้าล่ะ ล่ะเนี่ย เออ ไม่ใช่อย่างนั้นแหละนะ
อ่านหนังสือที่โคตรแบบกากอ่ะ
หมาเป็นสัตว์ที่มีความรู้สึกเป็นเจ้าของพื้นที่สูงพอง
อะไร ซื้อเองดีกว่าอีก นะ สิ่งที่คนรอคอย
อยากบอกแบม
คิดตรงกลาง
ไม่ใช่ดิ อยากบอกเดียรัก
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน อ่ะมา อืม เดี๋ยวมาครับ อะไร หมุนติ้วติ้วอย่างเงี้ยตูนไหนอะ โอเคมั่งดูแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่อยากให้ไปดูด้วยซ้ำ คิดมาห้าทีละ เอ้าไม่มีการเชื่อมต่อ เกิดอะไรขึ้นเฮ้ย จริงดิ โห <coughs> ออฟไลน์ไม่มีอะไรเลย โคตรเซ็ง ถึงจังหวะนี้แล้วเนี่ย ทำอะไรอะทีเนี้ย ทำอะไร ไวไฟไม่มีเปิดไวไฟให้หน่อยดิ
อะไร
ไวไฟเปิดให้หน่อย
มันก็เปิดอยู่แล้ว
ทำไมให้ไวไฟไม่ได้อะ
มันเป็นเพราะเครื่องเปล่า
เดี๋ยวลองเปิดไวไฟใหม่ ดูดิทำคลิป reaction อยู่เนี่ย คลิป reaction ที่แบบ โคตรต้นทุนต่ำ ไวไฟก็จะเปิด
อยากบอกเดียรักกันแล้ว
ทำไมอ่ะ
อยากบอกเดีย
เฮ้ยออกมา
เดีย
เฮ้ยอะไรเนี่ย เขากดเครื่องคิดเลขตอนไหน เดี๋ยวเร็วดิไปแก้ ไวไฟ ไม่ดูเครื่องคิดเลข เออ อืมอืมอืม จาวิท ไวไฟ หายไปไหน เล่เอาไม่ปิด ไวไฟ แหละ ได้ ไม่